มาที่นักแสดงตลกชื่อดังกันบ้างดีกว่านะคะพี่ตุ๊กกี้สุดารัตน์นั่นเองคุณผู้ชม จะบอกว่าเขาเป็นตลกซุปตาใช่ไหมแต่ใครจะไปรู้ชีวิตตลกอ่ะมันไม่ได้ตลกนะคุณ
ค่ะ จริง
ยังไงอะเออ
เจอเรื่องเศร้าเนี่ยแต่มันทำเศร้าไม่ได้ มันก็ต้องทำตลกออกมา มันยิ่งเศร้ายิ่งกว่านะคุณผู้ชม เพราะว่าอะไรพี่ตุ๊กกี้เนี่ยตรวจว่าตัวเองเนี่ยมีพบสภาวะมีความเครียดอย่างมากเลย
ค่ะ อืม
จนถึงขั้นต้องพบแพทย์นะ พบจิตแพทย์เลย เพื่อรับยามาทานค่ะในการรักษาอาการนี้แหละ
อืม ค่ะ
ล่าสุดค่ะเจอพี่ตุ๊กกี้นะก็เลยขออัปเดตถึงอาการป่วยนะ พี่ตุ๊กกี้บอกว่าหลังจากมีการทานยาแล้วก็ปรับปริมาณยาใหม่เนี่ยตอนนี้อาการดีขึ้นมากเลย ยอมรับว่าจากอาชีพที่ตัวเองเนี่ยทำมีส่วนทำให้ตัวเองนะเกิดภาวะเครียดโดยไม่รู้ตัว เพราะว่าอยากจะมอบความสุขสนุกให้กับแฟนๆอย่างเต็มที่ไงทำให้เกิดภาวะดังกล่าวเนี่ยโดยไม่รู้ตัวเลยค่ะ แต่ว่าพอได้ทานยาได้คุยได้ปรึกษากับคุณหมอนะคะเลยทำให้ตอนนี้ตัวเองอ่ะปรับความคิดใหม่ เปลี่ยนระบบความคิดใหม่ค่ะ ระบบความคิดเนี่ยดีขึ้น ขอบคุณทุกคนเลยที่ส่งกำลังใจมาให้ รวมถึงครอบครัวแล้วก็แฟนหนุ่มด้วยนะคะ ที่คอยอยู่เคียงข้างแล้วก็ให้กำลังใจตลอดเลยค่ะ
ปรับยาเนี่ยแสดงว่าเราได้รับอนุญาตจากคุณหมอแล้ว ก็ปรับยาปรับพฤติกรรมการกิน ปรับพฤติกรรมการนอน ปรับพฤติกรรมการคิด ปรับพฤติกรรมกับเพื่อนรอบข้าง ทุกอย่างเลยตอนนี้หนูบอกเลยจากใจหนูวัดด้วยตัวเองนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ ดีขึ้นค่ะ หนูเป็นแค่ไบโพล่าเล็กๆ หายขาดค่ะ หายขาดมาจากไหน หายขาดมาจากการเชื่อคุณหมอหนึ่งและปรับตัวเอง
อืม นะคะสำคัญนะ
อืม
เออ
เรื่องนี้อืม
อะไรก็แล้วแต่ภาวะข้างนอกจะเป็นยังไง
ค่ะ
แต่ว่าเราเนี่ยต้องแบบว่าตั้งสตินะ
อ๋อเป็น
เข้มแข็ง
เข้มแข็ง
ได้ก็หายได้
อืม
ปรับความคิดของตัวเองค่อยเป็นค่อยไปนะพี่นะ ให้กำลังใจค่ะ
ใช่ เออให้กำลังใจกันต่อไปค่ะ ส่วนอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่ไม่ถามไม่ได้เลย ต้องบอกว่าเวลาเห็นพี่ตุ๊กกี้เนี่ยอยู่กับเด็กๆเนี่ยอย่างเงี้ยดูมีความสุขจังเลยอ่ะดูสนุก
อ้อ ค่ะ
เมย่าหลาน
จังเลยอ่ะ งานนี้ต้องเลยขอถามหน่อยละกันนะว่าพี่แบบเนี้ยอยากจะมีลูกเองบ้างหรือเปล่า
อืม
ก่อนหน้านี้เคยออกมาประกาศไงว่าพี่เนี่ยไม่มีลูกเด็ดขาดเลย
ค่ะ อืม
แต่ว่าพี่ตุ๊กกี้นะก็รีบบอกทันทีว่าเออก็ยังคงมีความคิดนี้เหมือนเดิมแหละ ยิ่งด้วยสถานการณ์ปัจจุบันนะยิ่งก็ไม่อยากจะทำให้ไม่ไม่มีลูกอ่ะ
อืม
ตัดสินใจว่าเออไม่มีแน่นอนแล้ว ส่วนคุณสามีบูบูก็คุยกันตกลงกันเข้าใจดีค่ะ
สถานการณ์ปัจจุบันทำให้หนูยิ่งยืนยันคำตอบในใจหนูว่าหนูไม่อยากมีแล้วหนูก็จะไม่มี ก็ยังยืนยันเสมอนะคะว่าขออนุญาตชื่นชมลูกบ้านอื่นก่อนค่ะ พี่ผู้กี้ว่านะมันยังงั้นยังมีเหตุผล ก็โค่นเขาได้ทุกวันนี้โค่นเขาได้แล้วค่ะแล้วก็อยู่สองคนตายายนี่แหละค่ะ
อา
อืม นะคะ สองคนตายายอืม
นี่แหละนะคะ ถึงจะไม่มีลูกแต่ก็อยู่กันสองคนนะคะ แล้วก็เล่นกับลูก
ค่ะ
อืม
เพื่อนก็แล้วกัน
เลี้ยงหลานคนอื่นไปแล้วกันเออ
อ่าค่ะ
นี่ไง น้องเมย่าปังไม่ไหวไง หลาน หลานพี่เท่งน่ะอืมค่ะ
เออค่ะ